จะทำข้าวผัดนะครับผม นี่ก็จะทำข้าวผัด ข้าวผัดปลาทูนะครับ นี่ครับ ครับคั่วนี้ก่อนครับ ตามสไตล์ของผมเลยครับผม ขาดพริกไม่ได้ครับ ข้าวผัดยังไงก็ต้องขาดพริกไม่ได้ ไม่ใช่สูตรใครครับ สูตรผมเองครับผม ผัดพริกผักกระเทียมได้ที่แล้วครับผม นำเนื้อปลาลงไปครับผม เป็นปลาทูของเรานะครับ ผมเตรียมไว้แล้วครับ แกะเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป โคเลโคเลคลุกเข้าให้เข้ากันครับผม ผัดเนื้อปลาทูสักแป๊บนึงครับผม อ่าครับ นี่ครับ ข้าวผัดปลาทูสูตรของผมเองนะครับผม อร่อยมากมายบรรยายไม่ถูกครับผม จำสูตรไม่ได้ด้วยครับผม อ่าใส่ข้าวลงไปครับทีนี้ ข้าวนี้มันผมจะเป็นข้าวที่แบบว่า อ่า มันมันมันแบบเป็นข้าวเย็นนะครับผม ข้าวแช่ตู้เย็นไว้ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม จากจากจากโคเลโคเลไปครับผม ทำไปเรื่อยๆครับผม ประมาณนี้ครับสักครู่นะครับ หลังจากเราโคเลโคเลโคเลข้าวให้ แตกแล้วนะครับผม เราก็ใส่ปรุงเครื่องลงไป ตามอัธยาศัยของเรานะครับผม อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป ผงนัว อื้อหือ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป นี่ครับ รสชาติ คนไปครับคน คนให้เข้ากัน เราก็จะเตรียมบาโลน่านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ให้มันเติมสีสันนิดนึง ไม่ใช่อะไรครับผม เติมสีสันครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ข้าวผัดปลาทู ใส่โบโลน่าเล็กน้อย ครับผม แซ่บๆด้วยกันครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนะครับผม